สวัสดีจ้าสาวพี่น้อง YouTube ทุกผู้ทุกคนสาวแหล่คนเก่าคนเดิมมาและจ้ามื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศให้พี่น้อง บ่ได้อยู่ในป่าบ่ได้อยู่ในสวน แต่ว่าสาวแหล่สิพาที่พี่น้องมานั่งเรือ นั่งชมเรือ นิดหน่อยจังได๋คือว่านิดหน่อยเตี้ย เพราะว่านั่งโดนบ่ได้ข้ามฝั่งประมาณ10 นาทีแล้วก็สาวแหล่มานั่งข้ามฝั่งไปเก็บบลูเบอร์รี่กับโมเตะ บ่ได้นั่งเงินเป็นเรือไปเที่ยวเด้อที่พี่น้องเอ้ย <laughs> เรือกำลังมาแล้ว ขับรถขึ้นไปเทิงเรือแล้วก็ ข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งให้พี่น้องพูนไปฝั่งพูน นี่ล่ะเรือลำนี่ล่ะ ซึ่งก็มีหลายคันอยู่มาต่อ แถวเป็นคันที่สี่ ถ้าข้ามฝั่งขับรถขึ้นเรือแล้วก็ข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่ง นั่งเรือชมวิวนิดหน่อย <laughs> ไปข้ามฝั่งไปเก็บผลไม้ เมื่อแต่การแต่งตัวเนี่ยนะพี่น้องเพิ่นว่าไปเที่ยวได้ใส่เกิบบูทด้วยไปดำหน้ารถ เสื้อกับกางเกงอะโอเคอยู่สีฟ้า แต่ว่ารองเท้านี่ติ สีเขียวรองเท้าบูท วิวงามงามแท้พี่น้องเย็นดีเนี่ยมื้อนี้อากาศดีฝนบ่ตก จ้าแหละสิย่างเข้าไปใกล้ๆกันนะ จะไปเที่ยวทะเลเด้เนาะแท้พี่น้องเอ้ยเห็นน้ำจั่งซี้แล้วก็ได้ รถกำลังขับออกจากเรือ บางคนใช่พี่น้องอาจสิสงสัยว่าอ้าวสาวแหล่แถวนั่นฝั่งทางบ้านน่ะบ่มีบ่บลูเบอร์รี่อะนะกับโมเตะบ่มีไทพี่น้องสาวแหล่เก็บเบิดแล้ว <laughs> ต้องข้ามฝั่งไปเก็บอีกทางหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวสาวแหล่ขึ้นรถกันไทพี่น้อง ขับรถขึ้นไปเทิงเรือกันวิวงามบ่ ผู้บ่าวไทพี่น้อง <laughs> ตอนนี้สาวแหล่ก็ขึ้นมานั่งเทิงเรือแล้ว มื้อนี้ไปเก็บบลูเบอร์รี่กับโมเตะไก่แหน่ไทพี่น้อง ข้ามฝั่งไปเก็บ <laughs> แถวบ้านบ่มีแล้ว สาวแหล่ฟาดเรียบเบิดแล้ว ออกไปชมวิวนิดนึงโดนๆได้มานั่งเรือไทพี่น้องเอ้ยคันบลูเบอร์รี่กับโมเตะแถวบ้านถ้าได้เบิดก็จั่งสิบ่ได้นั่งเรือเล่นข้ามฝั่งไปเก็บไก่เนาะ งามบ่ไทพี่น้อง
De er to stykker.
That's right. เพิ่นถามสาวแหล่เป็นภาษานอร์เวย์สาวแหล่ตอบเพิ่นเป็นภาษาอังกฤษ <laughs> ฟังบ่รู้เรื่อง เดี๋ยวสาวแหล่ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อจ้าไทพี่น้อง เพราะว่าหยังติ เพราะว่าคันเรือกำลังสิออกเนี่ยต้องนั่งอยู่ในรถ ออกไปนอกเรือบ่ได้ พ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้า